เครื่องมือที่ไม่ควรพลาด HORY สว่านไร้สาย 198 โวลต์ สว่านกระแทก 3 ระบบแบตเตอรี่ 2 ก้อนที่รองรับงานหนัก พร้อมอุปกรณ์ 32 ชิ้น เหมาะสำหรับงานเจาะเหล็กและคอนกรีต พร้อม LED ส่องสว่าง แนะนำสินค้า HORY สว่านไร้สาย 198 โวลต์ สว่านกระแทก 3 ระบบแบตเตอรี่ 2 ก้อนรองรับงานหนัก เจาะเหล็กเจาะคอนกรีต ขันน็อตสกรูพร้อมอุปกรณ์ 32 ชิ้น รุ่นสีเหลือง คุณสมบัติเด่น 1. หลากหลายการใช้งาน สินค้านี้มีความหลากหลายในการใช้งานเหมาะสำหรับเจาะเหล็กคอนกรีต หรือการขันน็อตสกรูทำให้มีความสามารถในการใช้งานทั้งในงานก่อสร้างหรืองานซ่อมแซม 2. แบตเตอรี่แห่งความทนทาน รองรับงานหนักด้วยแบตเตอรี่ลิออน 198V 2 ก้อน ซึ่งสามารถให้พลังงานในการใช้งานที่ยาวนานและความทนทาน 3. ความคล่องตัว เครื่องมือนี้เหมาะสำหรับช่างที่ต้องการความคล่องตัวเนื่องจากมีการปรับความแน่นในการขันได้ถึง 25 ระดับ 4. การใช้งานที่มืดได้สบาย มาพร้อมไฟ LED ส่องสว่างที่ช่วยให้สามารถทำงานในที่มืดได้อย่างสะดวก 5. รายละเอียดครบถ้วน มาพร้อมอุปกรณ์ 32 ชิ้น และกล่องเก็บอุปกรณ์อย่างดีที่ช่วยให้งานของคุณเป็นระเบียบและควบคุมได้ง่าย 6. ความปลอดภัย มีการตรวจสอบแรงดันไฟฟ้า โวลต์ที่ 198 โวลต์ และมีสวิตช์ปรับความเร็วเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน 7. น้ำหนักเบาและสะดวกในการใช้งาน มีน้ำหนักเพียง 2.5 กิโลกรัม ทำให้ง่ายในการจับถือและใช้งาน คำแนะนำในการใช้งาน ใช้สำหรับงานที่ต้องการความแน่น หรือความแข็งแรง เช่นเจาะเหล็กหรือคอนกรีต ก๊อกกล่องเก็บอุปกรณ์เพื่อป้องกันการกระแทกและสูญหายของอุปกรณ์ รักษาและปรับแต่งความเร็วและแรงดันไฟฟ้าตามงานที่ท่านทำ ใช้แสง LED ในที่ที่มืดเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการทำงาน สินค้า HORY สว่านไร้สาย 198 โวลต์ สว่านกระแทก 3 ระบบแบตเตอรี่ 2 ก้อนรองรับงานหนัก เจาะเหล็กเจาะคอนกรีต ขันน็อตสกรูพร้อมอุปกรณ์ 32 ชิ้น รุ่นสีเหลืองน่าสนใจ และมีคุณสมบัติที่เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแข็งแรงและคล่องตัวในการใช้งานในสถานที่ต่างๆ แนะนำให้พิจารณาใช้สินค้านี้เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพและความสะดวกสบาย